สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะมาเรียนการสร้างมุมนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ บทเรียนนี้นะคะจะสร้างมุม อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องรู้จักการสร้างมุมคืออะไรคะ ทราบไหมคะ อุปกรณ์ในภาพคืออุปกรณ์อะไรเอ่ย ไม้อะไรคะ ไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ อันนี้เอาไว้สามารถสร้างมุมได้นะคะ การสร้างมุมนะคะขนาดต่างๆค่ะ คือหัวข้อในวันนี้การสร้างมุมขนาดต่างๆ นักเรียนจำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนมีมุมอะไรบ้างคะเบื้องต้น มุมแหลม มุมป้าน มุมฉาก มุมตรง แล้วก็มุมกลับใช่ไหมคะ ตามตัวอย่างนะคะวันนี้นะคะการสร้างมุมมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกเลยนะคะ เขาบอกว่ารากรังสีหรือส่วนของเส้นตรงเนี่ยที่เป็นแขนของข้างหนึ่งมุมออกมา จะได้ดังภาพนี้นะคะที่ปรากฏอยู่บนจออยู่นะคะ จะได้มาเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้เลย ส่วนขั้นตอนที่สองค่ะ เขาบอกว่ามีให้เรากำหนดจุดปลายของรังสีแล้วก็ส่วนเส้นตรงที่เป็นแขนของมุม ตามตัวอย่างนะคะ teacher กำหนดให้ด้วยว่าเป็นเส้นตรงของขอไข่กับตัวอะไรคะ คอควายค่ะ เรามาดู ขั้นตอนที่สามกันนะคะ การสร้างมุมนะคะจะต้องวางไม้โปรแทรกเตอร์ให้อยู่จุดกึ่งกลางตรงกับจุดปลายของรังสีหรือส่วนของเส้นตรง โดยให้เส้นที่ชี้เนี่ยตัวเลขศูนย์ทับกับแขนของมุม สังเกตนะคะตรงนี้ค่ะแขนของมุมจะต้องตรงกับเลขอะไรคะศูนย์นะคะ มันจะต้องวาดให้ทับอยู่เลย ตรงเส้นตรงได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พอวางให้ตรงเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอน ที่สี่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เขาบอกว่าให้กำหนดจุดให้กับเส้นตรงกับขนาดของเรา ตอนนี้นะคะเรากำหนดขนาดไว้ที่เท่าไหร่คะนักเรียน ตามโจทย์ teacher กี่องศาคะหกสิบองศาใช่ไหมคะ เรากำหนดขนาดของ มุมของเราไว้ที่หกสิบองศานะคะ แล้วก็กำหนดจุด เลย จะได้ภาพดังนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือการลากรังสีหรือส่วนของเส้นตรงเนี่ยจากจุดยอดมุมโดยผ่าน จุดที่เรากำหนดไว้ให้ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นลากจากตรงนี้ค่ะ คือจุดยอดมุมใช่ไหมคะ จุดยอดมุมของเราคือตัวอะไรคะ ขอไข่ลากมายันขึ้นไปให้มันได้กี่องศานะคะ หกสิบ องศา ถูกต้องไหมคะ พอเราลากให้ได้ หกสิบ องศาจะเป็นภาพลักษณะดังจอของ teacher เลยนะคะ อ่าเราได้ภาพนี้และได้ หกสิบ องศาแล้วนะคะ มุมนี้นะคะชื่อว่ามุมอะไรคะ กขค หรือเรียกอีกอย่างว่ามุม คขก มีขนาดเท่าไหร่คะ กี่องศาคะ หกสิบ องศา สัญลักษณ์มุมนักเรียนจำได้ไหมคะ เราจะต้องใส่ teacher บอกว่าต้องใส่บ้านให้มันอยู่ มันจะอยู่ตรงไหนคะบ้านเนี่ย อยู่ตรงขอไข่ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์มุมก็จะเป็นรูปบ้านตรงขอไข่แบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะคะ การสร้างมุมตามโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ข้อแรกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา นักเรียนวาดตามไม้โปรแทรกเตอร์เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้นักเรียนสามารถวาดได้เลยโดยไม่ต้องวาดรูปไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ นักเรียนสามารถวาดรูปมุมได้เลยโดยไม่ต้องวาดรูปไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ แต่อย่าลืมเขียนให้ teacher ด้วยว่ามันเป็นมุมอะไร มันเป็นมุมอะไรนะคะ นักเรียนถ้ายังจำไม่ได้ว่ามุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาคือมุมอะไร น้อยกว่า เก้าสิบ องศาคืออะไร หรือมากกว่า เก้าสิบ องศาคือมุมอะไร ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปแรกของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ teacher ทำให้นักเรียนดูไปแล้ว อันนั้นจะเป็นการทบทวนนะคะว่ามุมแต่ละชนิดมีขนาดเท่าไหร่และเป็นมุมอะไรบ้างนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ เก้าสิบ องศา ข้อที่สาม สามสิบ องศา ข้อที่สี่ หนึ่งร้อย อะไรคะ องศานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สี่สิบ องศา ข้อที่หก ห้าสิบห้า องศา ข้อที่เจ็ด เจ็ดสิบห้า องศา ข้อที่แปด หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ ส่วนต่อไปค่ะจะเป็น ข้อที่เก้าและข้อที่สิบ ข้อที่เก้านะคะจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ องศา และข้อที่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หากวิดีโอนี้เร็วเกินไปนะคะ นักเรียนสามารถกด pause หรือกด stop ได้เลยนะคะ สามารถกด pause หรือกด stop ได้เลยเพื่อที่จะได้ดูโจทย์นะคะ ต่อไปค่ะจะมีแบบฝึกหัดเสริมให้นักเรียน อยู่นะคะ ทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ แบบฝึกหัดเสริมค่ะ อันแรกค่ะ เมื่อสักครู่ teacher ให้นักเรียน วาดมุมใช่ไหมคะ สร้างมุม แต่อันเนี้ยจงวัดมุม จงวัดมุมนะคะ มุมนี้กี่องศานะ กี่องศาลองดูซิว่ามันตรงกับเลขอะไรอ่ะเขียนลงไปเลยว่ากี่องศานะคะแล้วก็เป็นมุมชนิดใดเป็นมุมแหลมมุมป้านมุมตรงมุมกลับ หรือมุมอื่นๆนะคะตามแบบฝึกหัดนี้นะคะอยากให้นักเรียนทบทวน ไปด้วยนะคะจะได้ไม่ยากเกินไปเนาะ อยากให้นักเรียนฝึกทบทวนเรื่องการวัดมุมนะคะและก็การสร้างมุมนะคะ ไว้พบกันสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ